โอ้เบรคฟาสต์ฟาดโหลดค่ะเป็นนอกแลวยังโง่จิมทีทำอะไรเนี่ยหน้าที่ขคไม่เกินเ้ทำไมเธอสองคนทำอะไรกันเนี่ยจิมไม่ได้ตั้งใจจ้ะค่ะพมาดั้มเรียกจิมจิมกรีบเอาชามมาเติมให้แต่ แต่แม่อ้วนนี่จะขาดแคลงสิมจึงไม่ได้ตั้งใจคุณคุณ,คณเอ็มมาเอาิญจิมจิมก็ต้องมาล่ินไห้เดี๋ยวสิว่าจิมอู่ง่าน,นะคะตายละฉันไม่ต่งซ้องจิมนะ <c oughs> เอาจังซีดีบอกคะ่ะมีต๊อถ่ายซื้อจิมโตยา่เอิญว่าจิมใหญ่นั่งนี้มันดำเอิญมันว่านั่งจิมดำดีบอกคะ่ะก <c oughs> ็ดีจิมยายจิมดำ เคมมวม,มา่าเอวม่าดูความหมายของมันไหมคะถ้าเจ้าบ้านาตลาดรู้เขา้าสิ่งเจ้า,นานหน้าเนยยาเริงม,มากจิ้มดำกดข้องบานคอหนึ่งบานถัดหนึ่งหามกัดมาดามเจ้าค่ะ